เบียร์ฉบับ Roblox
ชาวโรบอก
น่ากลัวกว่าแฟตโมอีเหี้ย
<laughs>
แฟตโมมันยังค่อยๆเดินมาไอ้เหี้ยนี่มันวืบมาเลยอ่ะ
วืบเลยอะวูบเลยวืบปุ๊บ
กูยัง จำไอ้เหี้ยนี่ได้อยู่เลยไอ้เหี้ยก้ามันพูดไอ้เหี้ยก้ามันพูด
วืดวืดปุ๊บวูบปั๊บเลย
โอเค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 มาละมาละมาละ ไปทางไหนกันบ้างวะ แล้วทำไมเมาส์พี่ต้องปรับเมาส์ช้าๆอะ
ผมอยู่ตรงลิฟต์พี่
อ๋อนี่ไอพัดอ่ะไม่ใช่นี่ฟิล์มพูดผิด
They say fire, sorry in my heart. They say
<laughs>
ไม่เปิดเพลงฟังละ
เออเปิดเพลงดิ
แต่วะ เอ้าแล้วพี่อยู่กับไอพัดแล้ว
ผมไม่ผมอยู่ตรงลิฟต์
ใช่ไงมันมีพี่ก็อยู่ตรงลิฟต์ไง
Baby, the
อ๋อ connect แล้ว เอ๊ะ
แท็บอะไรมันเยอะจังเลยวะพี่ขอปิดก่อน
fire, we are
ไปหานะเดี๋ยวผมรอห้อง
crystal.
เฮ้ยไอ้ฟิล์มเอ้ย ตกใจ ไม่อยู่หันหลังมาดิ หันหลังมาดิ
พี่เดี๋ยวผมหาเพลงปืนให้เดี๋ยวหาเปิดเพลงให้
ไม่อยู่
เอาเพลงมันๆเลยนะ
เอา connect แล้ว connect ยังวะ
The
connect ยังวะ
เฮ้ยฟิล์มไปหาเพลงเอ้ยไม่ใช่หาเพลงไปหาไอ้นี่ดิ
And fire enemy.
connect ยังอะเอา connect error อีกเอาขยะ
Freedom Christopher Go ฮะเซิร์ฟเวอร์อีกเครื่องหนึงอยู่แล้ว
ข้างตรงนั้นที่เดินไปหน้าตรงแถวหน้าแถวหน้าประตูอะ
เดี๋ยวรอหน้าประตู
ปัจจุบันจะ
ตรงประตูเลี้ยวขวาแหละ
ก็ connect แล้วนี่
พี่เอาตัวนี้ connect อยู่เนี่ยพี่ connect ดิ
เวลาจะรอเวลเวลว่ะ เฮ้ยมาไป
เปิดเพลงนะเปิดเพลงนะ
เออเปิดก็เปิด คงไม่โดนลิขสิทธิ์ YouTube หรอกมั้ง มั้ง
นานาเนี่ย
เดี๋ยวดีโอเค
เพลงเปิดเพลง
อะไรก็รู้ I'm size to
กดยังไงข้างๆนั่นน่ะ
กำลังเปิดค่ะ
ใครใครใครไปรอหน้าประตูพัดใช่ไหม
ผม
เป็นงานว่ะเป็นงานว่ะ
แค่ตอนแรกฮะแหละสักพักก็จะหายไปเลย
ใจเย็นพี่
<laughs> วิ่งหนีไม่ทัน
พ่อมึงตายเซราฟีนกูอยู่ไหน
แบบแสบคอเลยอ่ะ ไปเปิดเพลงเปิดเพลง
ไม่เซราฟีนกูไอ้เหี้ยกูไม่อยากฟังแรปเปอร์ไอ้เหี้ยฟังแรปเปอร์ตอนเล่นเกมผีแล้วแบบมันสุดยอดมากเลย
ไปก่อนก่อนก่อนเออ
รู้งานรู้งาน
มันปรับความเร็วเมาส์ไงวะอันเนี้ย พัด
ไรละ ไม่รู้อ่ะพี่ลองกด setting อ่ะ
แล้วมันปรับนี้ยังไงวะพี่มันเร็วมากเลย
So yes, I you sorry about it.
เออก็ดีขึ้น รอด้วยสิเฮ้ย
I have a <laughs> shake to take it.
พี่ รอนี่นะ
I have a pen.
พี่รอนี่นะ
So don't let it call me brother.
กดยัง
ไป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 พี่กดเปิดลิฟต์เลย
กดแล้ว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  โอเคกดแล้ว อย่านะ
ไม่มีตรงหน้าที่ไม่มีมั่นใจมั่นใจ ถ้ามันมีมานานแล้วเว้ย I find it hard to get to my mind.
เออติ๊งติ๊งแล้ววิ่งวิ่งแล้ววิ่งเข้าไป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 เออ โอเคไหลลื่นตอนแรกไม่มีอะไร โอเค ตอนที่สอง มันมีกี่ด่านมันมีสี่ด่านปะ
เดี๋ยวพี่อย่าเพิ่งเดี๋ยวผมหาเพลงก่อนแป๊บนึงขอหาเพลงก่อน
การก้าวออกจากลิฟต์ก็เหมือนการก้าวไปสู่ความตาย
ขอเปิดเพลงก่อนแป๊บนึง
กดเพลงไม่มีลิขสิทธิ์นะ ใน YouTube แบนอีก
เออ
มีเพลงอะไรที่มันมันๆวะไอ้เหี้ยหาแบบ นี่เราจิ้มจากจอแท็บเล็ตได้เลยนะครับ Stream Deck ของเรา เป็นอุปกรณ์ที่ไร้ประโยชน์มาก แต่มันสามารถใช้ในตอนเกมผีได้
ต้องง่วงแล้ววะปกติตอนนี้พี่จะนอนแล้วเนี่ย ยังไม่นอนเลยพี่
โอ้แสบคอเลยอ่ะ ตะโกนหลายแสบคอเลย
ปวดท้อง
กูเลยอย่างชอบพี่แฟรงค์เลยเหี้ย
พี่ยังขำตัวเองเลยทำได้ไงวะวนแบบวน360องศากลับมาที่เดิม
กุญแจกุญแจ เรารู้แล้วเรารู้แล้ว
อ๋อค้างเอาค้างค้างกระตุกกระตุก เปิด แล้วก็มาเข้าห้องกลางนะเนี่ยมันจะมีห้องตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ย
เข้าตู้รอเลยแล้วกัน
เนี่ยตู้เนี้ยตู้เนี้ยมีมันมีตู้เนี้ยลองมาเข้าดิใครอยากให้หน้าผีอะเนี่ยเฮ้ย
อยากเห็นอยากเห็น
เฮ้ยงั้นกูไม่อยากเห็น
<laughs>
แล้วมันจะกำลังจะพังประตู
พี่ก็ว่าอยู่ทำไมมัน
หาที่ซ่อน ไปเข้าแล้ว ไหนไหนหน้าผีอยากเห็น
คืออีสายคือ
ปิดไปปิดไป
แต่ว่าไม่เห็นมีใครมาเลย อาโลน
มันแค่โผล่มันไม่ได้เข้ามาข้างใน
โอ้เห็นแต่ฟันพี่เห็นแต่ฟัน
เลื่อนเมาส์ขึ้นเลื่อนเมาส์ลง
อ๋อเห็นแล้วละหน้าแม่งขาวจั่วเลย ตาแม่งขาวขาวโพลนเลย
เป็นเด็กอ่ะมันเหมือนเด็กอ่ะ
เฮ้ย
ออกดิ
เดี๋ยวไม่ออกให้ ไป หาอะไรนะ หาทางหนี ทางนี้ทางไหนไม่ใช่ทางนี้ทางนี้ทางเริ่ม
ทางทางเดินไปทางตรง
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
อ๋อไปเอานั่นไงเอากุญแจ
อย่าตายนะเฮ้ย
แล้วทีนี้พอเราไปเอากุญแจปุ๊บมันก็จะเข้ามาทางห้อง
กุญแจฝั่งไหนนะ
แล้วเราก็ต้องจุกอ้อมอ้อมโต๊ะอะ
ใช่พี่ นี่เราต้องมาทางนี้เราต้องไปเอากุญแจฝั่งนี้พี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ตามมา
ทางไหน
ข้างไหนอ่ะ
นี่เราต้องเอากุญแจแถวๆห้องน้ำใช่ไหม
จริงๆอ่ะเอาคนเดียวก็ได้นะจริงๆอ่ะ
ก็ว่านะโซกัน
แค่เกิดแค่คนเดียวแค่นั้นแหละ
จำตัวจุกนะทุกคนจำตัวจุกนะ
ดูเขี้ยอะไรไม่มี
นี่ไง นี่เนี่ยเราตรงนี้มาเรานี้มาเรานี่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 มานี่ทุกคนมานี่ทุกคนมานี่ทุกคนมานี่
ไม่ผีมันจะเข้าประตูผีมันจะเข้าประตูหนึ่งสอง
ใช่ใช่หยิบ
หยิบละ
แค่คนเดียวก็พอ
ไปยังไงสิ
แต่เราเตรียมตัววิ่งขวา
โอเค
มันมาแล้ว มันให้ออกประตูก่อนนะพี่ออกประตูพร้อมกันนะ3 2 1
โอเค
3 2 1ไป
เฮ้ยจุกจุกจุก
ไป
เข้าห้อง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 
จุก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  จุก อ้าย พี่โดนเลย มันต้องโดนคนนึงอ่ะ มันต้องโดนเนี่ย
โอ้
ไปแล้ว
มันต้องเสียสละ
เออต้องเสียสละคนนึง ผ่านหนึ่งด่าน
ตายชิบหายแล้ว
เอ้าไอ้ฟ้าโดนเอาโดนทุกคนเลยเหรอ
มันแดก <laughs>
เอาโดนทุกคนเลยเหรอ
เปลี่ยนเกมไหมเรา
หัวน้องอ่ะ
เปลี่ยนเกมไหมเรา
พี่ยันเถอะ
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
เดี๋ยวหาใหม่ก่อนเอาเกมอะไรดี
เกมเวิร์กก็ได้นะไม่ต้อง